พลังงานทดแทนใกล้ตัว จากหัวข้อที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของพลังงานทดแทนคืออะไร ทำให้เราได้ทราบถึงลักษณะของพลังงานทดแทน และทราบว่าพลังงานทดแทนในปัจจุบันนั้นมีอะไรบ้างโดยสังเขป ดังนั้นในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนกันต่อในประเด็นของพลังงานทดแทนใกล้ตัวเรากันบ้างนะคะ โดยจากที่เราได้เรียนกันไปในสัปดาห์ที่หนึ่งเราก็จะพบว่าพลังงานที่ใกล้ตัวเรานั้นประกอบไปด้วยพลังงานจากอาหาร พลังงานไฟฟ้า และพลังงานเชื้อเพลิง ดังนั้นจึงหมายความว่าในหัวข้อนี้ เราจะได้มาเรียนกันต่อ เรื่องของเทคโนโลยีพลังงานทดแทนใกล้ตัวพวกเรากันนั่นเอง พลังงานที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของพวกเราในปัจจุบันก็ได้แก่พลังงานจากอาหาร ซึ่งเป็นพลังงานที่เราต้องการในการดำเนินชีวิต อย่างไรก็ตามอาหารที่เราบริโภคในปัจจุบัน เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ผ่านการแปรรูปมากมายหลายกระบวนการ จึงทำให้สามารถเรียกได้ว่าปริมาณพลังงานประเภทไฟฟ้าและเชื้อเพลิง แฝงอยู่ในกระบวนการผลิตเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน ดังนั้นหากพลังงานไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิงที่นำไปใช้ในการผลิตเป็นพลังงานประเภทพลังงานทดแทนได้ ก็จะทำให้อาหารและผลิตภัณฑ์อาหารของเรานั้น มีปริมาณการสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่น้อยลง หากแต่การเลือกใช้พลังงานในการผลิตก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตผลิตภัณฑ์นั่นเอง ดังนั้นเราจึงข้ามมาดูพลังงานทดแทนใกล้ตัวประเภทพลังงานไฟฟ้า และพลังงานเชื้อเพลิงกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูพลังงานไฟฟ้ากันก่อน พลังงานไฟฟ้ามีความจำเป็นกับเราในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ก็เนื่องมาจากการที่เป็นพลังงานพื้นฐานสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านของเราต่างๆนั่นเอง ซึ่งพลังงานทดแทนประเภทที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบัน ก็มีที่มามาจากพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานความร้อนใต้พิภพ รวมทั้งพลังงานชีวมวล หรือไบโอแมสจากขยะ และพลังงานจากแก๊สชีวภาพ โดยในการนี้ถ้าดูกันในเรื่องของศักยภาพการผลิตนั้น ประเภทของพลังงานทดแทนที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์และจากพลังงานชีวมวล ดูจะเป็นประเภทของพลังงานที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตได้ในทุกที่ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางแสงอาทิตย์มาก ก็คือแดดแรงมากนั่นเองนะคะ โดยสามารถดูได้จากภาพนี้ที่แสดงพื้นที่ศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ โดยตรงไหนสีเข้มก็คือมีศักยภาพมาก ซึ่งโดยรวมแล้วประเทศไทยมีค่าเฉลี่ยศักยภาพในปริมาณที่สูงนั่นเอง รวมทั้งการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวลเช่นขยะ ก็มีศักยภาพมากเนื่องมาจากที่ไหนมีชุมชนที่นั่นก็มีขยะ และคนหนึ่งคนก็ผลิตขยะประมาณหนึ่งกิโลกรัมต่อวันอยู่แล้ว ซึ่งเป็นปริมาณขยะที่ค่อนข้างมากนะคะ และนอกจากนี้ยังมีพลังงานชีวมวลประเภทแก๊สชีวภาพ ซึ่งก็เช่นกันผลิตจากของเสีย ในขณะที่พลังงานจากลม จากน้ำ และจากความร้อนใต้พิภพนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่เป็นสำคัญ โดยประเทศไทยโดยรวมแล้วมีกระแสลมที่ไม่ค่อยแรง การจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม จึงมักต้องไปตามยอดเขา และพื้นที่ที่ลมแรงอย่างเช่นชายทะเล ทั้งนี้แม้ว่าลมจะมีความแรงขึ้นเมื่อมีความสูงที่มากขึ้น หากแต่เมื่อเทียบกับการที่ต้องตั้งเสาสูงๆ เพื่อการติดตั้งกังหันลม นั้นก็อาจยังไม่ค่อยคุ้มค่ากับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมสักเท่าไหร่ ดังนั้นการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จึงดูจะมีความเป็นไปได้มากกว่านั่นเอง นอกจากนี้พลังงานจากน้ำก็เช่นกันต้องพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออาศัยการไหลของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ หรือจากปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง รวมทั้งพลังงานความร้อนใต้พิภพ ก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำพุร้อนเป็นสำคัญนั่นเอง ดังนั้นเราจึงจะมาลองเลือกดูการผลิตพลังงานไฟฟ้า จากแสงอาทิตย์ จากขยะ และก็จากก๊าซชีวภาพกันนะคะ โดยการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จากหัวข้อที่แล้วเราก็จะพบว่าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถใช้ได้ทั้งความร้อนและแสงอาทิตย์ในการนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า แต่อย่างไรก็ตามการใช้ความร้อนในการผลิตกระแสไฟฟ้า มักจะใช้สำหรับกำลังการผลิตที่มาก เนื่องจากมีกระบวนการที่ค่อนข้างมากรวมทั้งอุปกรณ์ประกอบหลายส่วน ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จึงมักนิยมใช้การผลิตจากแสงอาทิตย์ ผ่านอุปกรณ์โฟโตโวลเทอิกเซลล์หรือที่เรียกกันว่าเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นั่นเอง เนื่องจากไม่มีความซับซ้อนในการใช้งาน และต้องการการบำรุงรักษาที่ต่ำ ซึ่งในตลาดก็จะมีเซลล์แสงอาทิตย์อยู่ สาม ลักษณะก็คือแบบผลึกเดี่ยว หรือโมโนคริสตัลไลน์ ซึ่งมีลักษณะเป็นชิ้นๆ ติดตั้งบนแผง หรือแบบหลายผลึก คือโพลีคริสตัลไลน์ คือเป็นแผ่นเรียบ แต่จะมีประกายวิบวับสีฟ้าๆนะคะ โดยทั้งสองชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าที่ใกล้เคียงกัน และก็มีอีกแบบก็คือแบบแผ่นฟิล์ม หรือแบบอะมอร์ฟัสซิลิคอน คือเป็นแผ่นเรียบ แผ่นฟิล์มบางๆ ออกสีม่วงน้ำตาล เหมือนกับที่มีในเครื่องคิดเลขพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่งแบบนี้ก็จะถูกที่สุด และก็จะมีประสิทธิภาพน้อยกว่า สอง แบบแรก โดยเซลล์แสงอาทิตย์ผลิตจากวัสดุสารกึ่งตัวนำจากซิลิคอน โดยเมื่อเซลล์แสงอาทิตย์ได้รับแสงอาทิตย์ ก็จะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งเราจะสามารถนำไปใช้ต่อได้ และเมื่อแสงอาทิตย์หมดก็แปลว่าก็จะหยุดผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากเราต้องการเก็บไฟฟ้าที่ผลิตได้ไว้เป็นกระแสไฟฟ้าสำรอง เราจะต้องต่อกับแบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถชาร์จไฟเก็บไว้ได้นั่นเอง อย่างไรก็ตามไฟฟ้าที่ผลิตได้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งต่างจากไฟฟ้าบ้านที่เป็นกระแสสลับ ทำให้ต้องมีเครื่องอินเวอร์เตอร์เพื่อช่วยแปลงกระแสไฟด้วยเช่นกันนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนอีกชนิดหนึ่งก็คือกระแสไฟฟ้าจากพลังงานชีวมวลประเภทขยะ หรือจากแก๊สชีวภาพ ซึ่งแม้จะสามารถนำมาใช้ได้กับทุกที่ แต่เนื่องจากความต้องการอุปกรณ์หนัก เช่นเตาเผา หรืออุปกรณ์สำหรับหมักแก๊ส จึงทำให้การนำไปใช้นั้นมักจะเหมาะกับการนำไปใช้ในระดับชุมชนขึ้นไปมากกว่า เช่นระดับเทศบาลตำบลเป็นต้นนะคะ มากกว่าการนำไปใช้ในรายย่อย หรือการไปใช้ในบ้าน ดังนั้นจึงพบว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน แม้จะสามารถผลิตได้จากวัตถุดิบที่หลากหลาย และกระบวนการที่หลากหลาย หากแต่การผลิตกระแสไฟฟ้าผ่านเซลล์แสงอาทิตย์ ดูจะเป็นกระบวนการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตั้งแต่กำลังผลิตขนาดเล็ก จนถึงขนาดใหญ่นั่นเอง ต่อมาเรามาดูพลังงานทดแทนประเภทพลังงานเชื้อเพลิงกันบ้างนะคะ พลังงานเชื้อเพลิงที่มาจากพลังงานทดแทนในชีวิตประจำวันนั้น มักจะมีการใช้ได้ในสองลักษณะก็คือการใช้ในการหุงต้ม และการนำมาทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็มาจากการใช้พลังงานชีวมวล ซึ่งคือไบโอแมส เช่น การใช้ในการหุงต้มเพื่อทดแทนแก๊ส แอล พี จี นั้น ก็สามารถใช้แก๊สชีวภาพ ซึ่งมาจากการหมักของเสียโดยจุลินทรีย์ที่ไม่ใช่ออกซิเจน จนเกิดเป็นก๊าซมีเทน หรือจะใช้ฟืนและถ่านมาเป็นพลังงานก็ได้เช่นกัน หากแต่การใช้จะเกิดควัน ก็คือการเผาธรรมดา ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้ในบ้าน แต่เวลาเราไปกินเนื้อย่าง ก็เหมือนจะเหมาะ เหมือนจะให้บรรยากาศได้ดีกว่าเตาในลักษณะอื่นใช่ไหมคะ โดยในประเภทของก๊าซมีเทนในปัจจุบัน ก็ยังไม่ค่อยนิยมใช้ตามอาคารบ้านเรือนสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากความไม่ค่อยสะดวกในการดูแลความสะอาดในการนำของเสียมาใช้ แต่ก็มีการประยุกต์ใช้ในอาคารประเภทอาคารสาธารณะ เช่นโรงอาหารของโรงเรียนเป็นต้นนะคะ ส่วนการใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิง เพื่อใช้ในการคมนาคมเพื่อทดแทนน้ำมันในปัจจุบันที่เกิดขึ้นตามท้องตลาด ก็คือการขายน้ำมันผสมพลังงานทดแทนที่ได้จากพืช เช่นแก๊สโซฮอล ซึ่งเป็นการผสมแอลกอฮอล์ลงในน้ำมันเบนซิน และผสมไบโอดีเซล ลงในน้ำมันดีเซลนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามอัตราการผสมของน้ำมันที่ขายตามท้องตลาดในปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับที่น้อยอยู่นะคะ เช่นน้ำมัน อี ยี่สิบ ก็หมายความว่ามีการผสมแอลกอฮอล์ในอัตราส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะที่น้ำมัน บี ห้า ก็คือสัดส่วนของไบโอดีเซลเพียงร้อยละห้าเท่านั้นเอง จากเนื้อหาในหัวข้อนี้เราก็จะพบว่าพลังงานทดแทนนั้น แม้จะมีอยู่มากมายหลายลักษณะ แต่พลังงานทดแทนที่พบได้ใกล้ๆตัวเรานั้น ก็ยังมีไม่กี่ประเภทนั่นเอง จากนี้ให้ผู้เรียนลองทำกิจกรรมในชั่วโมง ในเรื่องของการจับคู่พลังงานทดแทนที่สามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานที่ใช้ในปัจจุบันได้กันนะคะ โดยหน้าที่จะใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ แล้วเรามาสรุปผลการเรียนรู้กันต่อนะคะ